มาดูพืชที่ผมจะทำการปลูกแบบกึ่งดินกึ่งน้ำครับวันนี้ว่าจะเป็นพืชชนิดใดต่อเนื่องกันเลยครับสำหรับผักกึ่งดินกึ่งน้ำครับมาดูขั้นตอนตามผมเลยนะครับ ขั้นตอนและอุปกรณ์ก็มีตะกร้าพลาสติกที่มีรูและผมใช้กระดาษนะครับรองก้นตะกร้าก่อนนะครับ เพื่อให้ดินเขาอยู่ตัวก่อนครับในระยะแรกๆพอรากพืชมันลงได้แล้วมันอยู่ตัวแล้วมันก็อยู่ของมันเองครับผม ลองก้นตะกร้าไว้นะครับเศษใบไม้ อันนี้คือดินปลูกปุ๋ยฟรีนะครับ ที่ผมทำการหมักไว้ก็ใส่ดินเข้าไปให้เต็ม ดินเต็มตะกร้าแล้วขั้นตอนต่อไปเพื่อที่จะทำการลงปลูกในตะกร้านะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงให้เป็นผักกึ่งดินกึ่งน้ำของผมวันนี้คือ ยอดสับปะรดที่ได้ทำการชำน้ำไว้นะครับ รากออกสมบูรณ์ดีมากครับผมต่อเลยครับ ช้อนมีประโยชน์ดีมากครับ นอกจากใช้ซดแกงแล้วครับ ช้อนแหวกดินออกอย่างนี้นะครับสำหรับสับปะรดนี่ไม่ต้องหลอกรากลงดินเลยครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เพราะว่าเป็นพืชที่ชำง่ายครับผมเมื่อได้หลุมลงไปพอประมาณแล้วเราก็ยอดสับปะรดมาเลยครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็กบออกให้แน่น ก็จะได้ประมาณนี้เลย สวยงามครับ ก็จะให้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้รากเขาแทรกลงสู่ข้างล่างเพื่อไปหาน้ำอย่างนี้นะครับให้ได้ลักษณะนี้เลยในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้คู่กระถางแบบนี้เลยครับ เติมน้ำไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับ ในระดับที่พอดีนะครับ ผมมาได้อย่างนี้แล้วก็วาง ตะกร้าที่เราปลูกสับปะรดแล้วลงไปนะครับ ก็จะได้ทรงพุ่มลักษณะแบบนี้ สวยงามครับผม วันนี้ฝนตกครับชุ่มฉ่ำมากนะครับ ก็ใช้เศษวัชพืชนี่คลุมหน้าดินไว้ทีนึงนะครับ ผมโอเคครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับง่ายๆครับ ผักกึ่งดินกึ่งน้ำโครงการทำน้อยให้ได้มาก เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ